ทนานิโรธาตัณหานิอาทานานิโรธชาตินิโรธาชันติ อะระโคภะคะวะเนสียโตภาญาณังอเวทีติ อาทังอนุโลรังยานโตทาทาตัณหานิตัณหานิราธาราธานานิโรนานิโรชาชาติสะนิโรติสะนิโรโทโท อาวันติอาวันติทาอิทธติ
นี่เวลาเท่าไหร่แล้ว เวลาเท่าไหร่ อ๋อเพิ่งเที่ยง40
เราได้ไป เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยนะที่เรา อย่างที่ได้บอกไว้แต่แรกว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้มาบูชาพระสัมมา ศรีลังกาที่แคนดี้เนี่ยที่พระราชวังแห่งนี้ แต่เราก็ได้เห็นเนี่ย ก็ได้ประทับไว้ในความ รู้สึกของมาร์กเป็นกุศลสัญญาไว้ ว่า ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ จนกว่าจะรอบรู้ทุกขสัจจะจนกว่าจะละสมุทัยสัจเห็นพลานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพลานุภาพ มหาศาลที่ทำให้ แม้เวลาอันน้อยนิด ก็ประทับตราทั้งหลาย เราได้น้อมถวายเครื่องสักการะบูชาที่ใส่ไว้ใน บาตร แล้วก็น้อมถวายวางไว้บูชาพระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นอันว่าพวกเราได้มุ่งมั่นว่า บัดนี้ เราได้มอบกายถวายชีวิตแด่พระรัตน ให้กิเลสคือราคะโทสะโมหะ มามีบทบาทในชีวิต ศีลกำจัด มานะสมาธิกำจัดตัณหาปัญญาก็กำจัดทิฏฐิ แล้วก็จะฝึกให้กระแสชีวิตเนี่ยเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาอย่างไม่หยุดหย่อน ในการที่จะดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาให้ใจเป็นจุดเดียวกันคือ มอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางทิศไหนทำกิจกรรมใดๆเป็นหลักในการที่เราท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกัน เช่น กามสัญญาพยาบาทสัญญาวิหิงสาสัญญา แต่การมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นตัวเนคขมลก็เป็นปัจจัยให้กับเนคขมวิตก อพยาบาทได้เป็นปัจจัยต่อสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง เห็นว่าพระพุทธเจ้ากายถวายชีวิตนี้แด่พระรัตนตรัย แล้ว เราจะทำความเพียร ในสัมมาประธานให้ เพียรสี่ประการไปเหลือแต่หนัง หยุดความเพียร อันนั้นเป็นเรื่องของกายในการพัฒนากุศลให้เจริญไปบุญพิญโญภาพยิ่งๆขึ้นไป วิริยะที่เป็นวิริยะพละที่ออกจากโกสัชชะอกุศลยามะ ก็คือกลับมาเพียรในสัมมาประธานทั้งสี่ สรุปแล้วก็คือว่าด้วยอัตการสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์เนี่ยเพราะเราขาด วิริยะ ที่ ก็สมาทานองค์ของวิริยะให้มั่นคง ไว้ มีความเพียร สัมปชัญญะนี่เป็นชื่อของปวิริยิทธิบาท เป็นชื่อของขออภัยเป็นชื่อของวิมังสิทธิบาท ออกจาก สัมโมหะอกุศลดังทุกข์ก็อบรมมรรคนั่นแหละปัฏฐานสี่ตอน เป็นละกำจัดความทุกข์ คำสอนในสติปัฏฐาน ทั้งหลายเมื่อเราดำเนินชีวิตสัญญาให้มั่นคง แล้วก็จำให้ได้ไล่มาตามลำดับเจ้า แล้วก็ได้มาเข้าเฝ้าที่ตรงนี้ ก็มา นอบน้อมพระพุทธเจ้าแล้ว นะ ซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี ส่วนสัตว์เหล่าใดกราบพระพุทธังภควันตัง วังนามัส โตปฏิการหาตัวชยายังปกตังมยายัง